สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ หัวหน้าทีมขายประจำโชว์รูม ToyotaNakornthon สาขาเทพารักษ์นะฮะวันนี้นะครับผมมีเจ้า Ativ 1.2 Sport นะครับราคา 549,000 บาทนะครับ แรงม้า 94 แรงม้า แรงบิด 110 นิวตันเมตรนะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะที่ไฟหน้าเลยนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะฮะอันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาเลยจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบนะฮะ Smart Entry นะครับแล้วก็กุญแจ Push Start นี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูภายในรถกันนะครับ นี่นะฮะเมื่อเราเปิดประตูออกมานะครับ เราก็จะ พบกับ ด้านในรถแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่ปุ่ม Push Start นี่นะครับ เพียงเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทรถได้เลยนะฮะด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า central lock นะครับ ตัวปรับกระจกซ้ายขวานะครับ เป็นแบบจอยสติ๊ก4ทิศทางนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม Start Stop Auto นะครับ ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะมีที่วางแก้วนะครับ หน้าแอร์ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเลยนะครับ ถัดมานะฮะตรงนี้ก็คือโหมดการขับขี่นะครับ Drive Mode มีทั้งโหมดสปอร์ตและโหมด Eco นะครับด้านซ้ายพวงมาลัยเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ ถัดมานะฮะตรงนี้ก็คือหน้าจอวิทยุขนาด 7 นิ้วนะครับ ซึ่งเราสามารถติดตั้งในเรื่องของกล้องถอยหลังเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ในรุ่นสปอร์ตนะครับ จะไม่มีกล้องถอยหลังมาจากโรงงานนะครับ เรามาติดตั้ง ของศูนย์แท้เพิ่มเติมได้นะครับทีหลังนะครับ ถัดลงมานะครับเป็นแอร์นะครับแบบปุ่มกดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามนะครับ ไม่มี ลูกบิดออกมาให้ดูแบบโบราณแล้วนะครับนะฮะด้านบนนี้เราติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับสำหรับ เป็นพยานในการขับขี่ของเรานะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราก็จะมีภาพบันทึกเอาไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนข้อดีก็คือ ใช้ลดเบี้ยประกันได้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ด้านหลังนะครับ ตรงบริเวณไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ LED พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ นี่เลยฮะสวยงามนะครับ ตรงตำแหน่งนะเปิดฝาท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่แล้วเราก็ติด กล้อง ถอยหลังแท้ศูนย์นะครับ เราก็จะเปลี่ยน part ชิ้นงานนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราหยิบชิ้นงานเดิมมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนแล้วนี่ครับชิ้นเดิมจะไม่มีรูนะฮะเราเปลี่ยนของแท้ศูนย์เข้าไปนะครับ มีรูตำแหน่ง กล้องถอยมาให้เลยนะครับ พร้อมกับกล้อง ถอยหลังของแท้นะครับ accessory ศูนย์นี่ฮะเราก็มีถาดท้ายนะครับ ถาดท้ายของแท้นะครับ เราสามารถพับครึ่งได้นะเนื่องจากตัวด้านใต้นะครับของเจ้า Ativ เนี่ยจะมีช่องเก็บของนะครับเป็นช่องโฟม 3 ช่องตัวนี้นะฮะก็ทำให้สะดวกนะครับในการหยิบจับนะครับ เอาของเก็บเอาของออกนะฮะเพื่อความสะดวกนะครับของลูกค้าทุกๆท่านนะครับ และนี่นะครับก็คือเจ้า ตัว Yaris Ativ นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับคุ้มค่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 27,450 บาทนะครับผ่อน 8,209 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ เท่านี้ลูกค้าทุกท่านก็จะมาเป็นเจ้าของ เจ้า Ativ Sport ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายและคุ้มค่านะครับ ตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะพาไปดูรถรุ่นไหน ติดอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมยังไงนะครับ เรายังมีรถที่จะนำเสนออีกหลายรุ่นมากมายนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับมีโอกาสนะครับ ผมจะมาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าทุกๆท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ